มาอัปเดตดวงการเงินพฤศจิกายนครึ่งเดือนหลังกันดีกว่าครับ สำหรับชาวราศีมังกรเรื่องของรายรับยังทรงๆอยู่คือจะบอกว่าบางคนไม่มีรายรับเลยก็ได้บางคนถ้ามันมีสมมติว่าจะจะต้องได้ช่วงกลางเดือนอยู่แล้วเนี่ยก็มันมีก็มีโอกาสที่จะได้ตามนั้นผมใช้คำว่าไม่ไม่ได้ดีไปเลยแต่ก็ไม่ได้เสียไปเลยมันเป็นสภาพแบบกลางๆยังพอไปได้แล้วก็ถ้าบางคนมีการดีลงานกับผู้ใหญ่ไว้แล้วมันก็จะมีการดีลงานแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการ keep connection ไว้เป็นการ keep contact อย่างเงี้ยเอาไว้เกิดขึ้นส่วนเรื่องของรายจ่ายเนี่ยมันจะเป็นการหนักไปกับพวกบริวารลูกหลานคนในปกครองแล้วก็ลูกน้องที่ว่าช่วงนี้จะรู้สึกว่าเขาใช้เงินเยอะเพิ่มขึ้นแล้วคุณก็จะต้องเอาเงินตรงนี้เข้าไปจุนเจือให้กับเขาแล้วก็ แต่ว่าจะมีโชคดีอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกรก็คืออาจจะมีลาภเกิดขึ้น รายได้ที่เมื่อกี้บอกว่ารายได้ทรงๆนะแต่มันจะมีลาภอย่างลาภด้านอื่นเกิดขึ้นบางคนจะมีค่าน้ำมัน บางคนได้ค่าขนมบางคนได้ pocket money หรือว่าเป็นอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆชมใช้คำว่าลาภแบบเล็กน้อยนะเกิดขึ้นอันนี้ก็อยากให้ดีใจไปด้วยครับสำหรับชาวราศีกุมเรื่องของรายรับผมใช้คำว่าเป็นบวกช่วงนี้ถ้ามีการเป็นผู้ใต้บังคับบังคับบัญชาของใครหรือว่ามีการรับใช้ใครมีการดีลงานกับผู้ใหญ่เกิดขึ้นเรียกว่าขึ้นตรงกับบริษัทใหญ่ๆหรือว่าธนาคารเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินส่วนนี้เนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยสูงมาก แล้วก็บางคนเขาเรียกว่าดวงผู้ใหญ่ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนอะก็จะได้รับแบบเหมือนมีค่าขนมค่านมเนยอะไรอย่างเงี้ยให้ก็สบายใจได้ผมใช้คำว่าดวงผู้ใหญ่อยู่ด้วยยังไงก็ไม่อดตายแน่นอนส่วนเรื่องของรายรับเนี่ยผมยังใช้คำว่ายังทรงๆอยู่บางคนต้องมีแบบพ่อแม่พี่น้องลูกหลานหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่ที่จะต้องจัดสรรด้านนี้ค่อนข้างเยอะก็ยังต้องจะต้องแบบยังต้องจ่ายแบบนี้อยู่นะยังไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเหมือนเมื่อไหร่รายจ่ายพวกนี้มันจะจบลงก็คืออยากจะก็อยากจะให้คิดไว้ว่าเหมือนการที่เราช่วยเหลือคนพวกนี้ก็เป็นการ ถือว่าเป็นการทดสอบจิตใจเราว่าเนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนพวกนี้มากกว่าคนอื่นแล้วก็ อยากจะบอกว่า ราศีกุมเนี่ยมีโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้นอกจากดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วเนี่ยมันมีช่วงมันมีช่วงนี้ที่แบบเหมือนเราอยากจะทำกิจการใหม่อยากจะดีลงานอะไรใหม่ๆหรือว่าอยากจบโปรเจกต์เก่าแล้วแล้วอยากจะไปโปรเจกต์ใหม่ต่อเนี่ยมันสามารถทำได้นะมันเป็นช่วงอะไรว่าช่วงรอยต่อที่เราอยากจะจับอะไรแล้วมันสามารถมีการเซ็นสัญญาแบบง่ายๆสามารถไปต่อได้หรือมือขึ้นในเรื่องของการงานเอาคำนี้ผมไปคิดดูแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องไปแบบไหนต่อสำหรับราศีมีนช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นมากๆในเรื่องของรายรับผมใช้คำว่าเป็นบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยคือช่วงนี้จะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่ได้ลาภได้รางวัลหรือว่าได้มรดกสูงมากบางคนจะรู้สึกว่ามือขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองบางคนเขาเรียกว่า เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโอ้โหดวงดีสุดๆบางคนค้าขายดีลูกค้ามาเหมาเกิดขึ้นเขาเรียกว่าดวงดีแบบไม่รู้เขาเรียกว่าไม่รู้มายังไงไม่รู้มาจากไหนแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของรายจ่ายยังเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับคนข้างหลังก็คือรายจ่ายเกี่ยวกับพวกลูกหลานคนข้างหลังบริวารหรือว่ามีการเดินทางไปต่างประเทศแบบระยะสั้นแบบนี้เกิดขึ้นก็อาจจะมีรายจ่ายที่หมดไปกับเรื่องพวกนี้ผมใช้คำว่าเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้เยอะมากเอาเป็นว่าเราจ่ายแล้วเราก็มีความสุข ไปในตัวเองเช่นกันแต่สิ่งที่ต้องเตือนคือช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการเดินทางเมื่อกี้บอกแล้วว่าจะมีการจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางใช่ไหมช่วงนี้เดินทางให้ระมัดระวังเรื่องการขับรถขับลาระวังเรื่องการหลับในระวังเรื่องการแบบเพลินเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างนี้เวลาขับรถเนี่ยมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้ว สิ่งเขาเรียกว่า <laughs> นอกจากที่มันจะต้องเสียเงินเสียทองในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยมันยังเสียเวลาอีกด้วยนะครับฝากไว้ให้คิดกันนิดนึงสำหรับชาวราศีเมษเรื่องของรายรับผมยังใช้คำว่าเรื่อยๆมาเรียงๆมันก็ยังจะแบบเดือนต้นเดือนเดือนที่แล้วเป็นยังไงสามเดือนที่แล้วเป็นแบบไหนเดือนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้เชื่อเดี๋ยวว่าเงินมันจะเข้าทุกวันที่ยี่สิบเอ๊ะมันก็มาวันทุกวันที่ยี่สิบแบบนี้แหละมันเป็นเขาเรียกว่ายังแค่เราคิดเสียว่ายังโชคดีที่มันยังมาแบบที่มันยังไม่ได้ขาดตอนมันยังมาแบบเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะมาแบบไม่หนักมากหรือไม่เยอะมากแต่มันก็ยังมีให้เราสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ส่วนเรื่องของรายจ่ายผมใช้คำว่าเดือนนี้เหมือนคุณจะคิดได้ว่าถ้ารายได้เป็นแค่นี้คุณจะจ่ายแบบไหนรู้สึกว่าเดือนนี้มันจ่ายแบบรู้สึกว่าจ่ายเป็นเป็นการเป็นงานมากขึ้นรู้สึกว่าอันไหนที่มันจะควรจ่ายอันไหนที่ยังไม่ควรซื้ออันไหนที่มันจ่ายแล้วมันเกิดผลอันไหนที่ไม่เกิดผลเอ๊ะมันเกิดแบบการเขาเรียกว่าเกิดการยับยั้งชั่งใจเอาไว้ก่อนอยากบางคนรู้สึกอยากจะไปทำบุญมากขึ้นแบบเนี้ยก็ได้แล้วก็อยากจะบอกว่าราศีเมษเนี่ยจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสด้วยที่เมื่อกี้บอกว่างานใช่ไหมงานมันเขาเรียกว่าเรื่องของการเงินนี่เรื่องของรายรับที่มันเรื่อยๆใช่ไหมแต่มันจะมีโอกาสวิ่งเข้ามามันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนจะคว้าหรือจะปล่อยโอกาสแบบไหนบ้างโอกาสด้านงานนะโอกาสด้านการเงินโอกาสด้านเรื่องของความรักอย่างเงี้ยวิ่งเข้ามาหมดเลยขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะคว้าหรือจะปล่อยสำหรับชาวราศีพฤษภเรื่องของการเงินเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นไปในทิศทางบวกสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตอนนี้ถ้าคุณที่จะอยากจะหยิบจับอะไรอยากจะทำอะไรเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าช่วงขาขึ้นที่ในเรื่องของการเงินมันมีโอกาสเขาเรียกว่าถ้าเรายังสู้ยังเชื่อมั่นยังมีฝันยังมีไฟอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินในการหารายได้เนี่ยเอ๊ะมันมาจริงๆแต่ห้ามท้อนะนี่ที่สำคัญคือเลยห้ามท้อเด็ดขาดต้องปลุกไฟตัวเองให้มันลุกโชนอยู่เสมอแล้วลองจับดูบางคนขยันที่จะหาอาชีพเสริมบางคนอยากจะเป็นเจ้าของกิจการบางคนอยากจะทำงานแบบที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันทำแบบเนี้ยมันแล้วแล้วมันดีขึ้นมันจะหมายถึงการที่แบบบางคนได้งานใหม่แบบเนี้ยก็เป็นไปได้ด้วยเรื่องของรายจ่ายเนี่ยยังต้องน่าหนักใจอยู่ยังเป็นเรื่องของการที่แบบยังควบคุมไม่ได้ บางคนรายจ่ายที่ด้านเนี้ยไม่เคยจ่ายเลย ช่วงเนี้ยมาปรากฏให้ต้องจ่ายแบบเนี้ยเกิดขึ้นคือมันเกินการควบคุม มันเกินเกินเกินการบริหาร มันมันเหมือนการที่จะต้องหยิบเขาเรียกว่าจ่ายอะไรที่แบบไม่สามารถคาดคะเนได้คาดการได้หรือว่าวางแผนไว้ได้เลย แล้วก็เรื่องของสิ่งที่จะต้องย้ำเตือนอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเดินทางไกล การออกไปสถานที่ไกลๆ การเดินทางไกลเนี่ยพวกนี้มันจะส่งผลกับการใช้เงินของคุณที่จะต้องใช้เยอะมากใช้หนักมาก แล้วมันก็จะทำให้เป็นเป็นเขาเรียกว่าส่งผลเกี่ยวเนื่องกันว่าในที่สุดเนี่ยก็คือเดินทางไกลเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยมันคุ้มไหมอะที่เราจะต้องไปที่เราจะต้องไปไปค้างอ้างแรมแบบนี้คุ้มหรือเปล่าสำหรับชาวราศีมิถุนเรื่องของการเงินครึ่งเดือนหลังเนี่ยรายรับเนี่ยผมจะบอกว่าทรงๆอยู่คำว่าทรงๆเนี่ยไม่ใช่แย่นะเป็นทรงๆแบบดี คือเคยได้รายได้ด้านนี้มาส่วนนี้นะส่วนนี้มาเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะรักษาสภาพคล่องตรงนี้ไว้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เพิ่มขึ้นเยอะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ไปกว่านี้ มันยังพอที่จะพอหล่อเลี้ยงชีวิตเราได้หล่อเลี้ยงคนรอบๆตัวได้ สามารถที่จะเอาไปทำนั่นทำนี่ได้ ให้เราภูมิใจตรงนี้ไว้ แล้วก็เรื่องของรายรับจะต้องบอกว่ารายรับเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมร้าน ปรับปรุงกิจการ ตกแต่งต่อเติม ที่อยู่อาศัยแบบนี้เกิดขึ้น หรือบางคนทำห้องนงห้องน้ำเนี่ยก็ใช่รายรับมันจะหมดมันจะหมดไปกับการเขาเรียกว่าตกแต่งต่อเติม ปรับปรุงอย่างนี้เกิดขึ้นลองไปดูซิว่าใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับชาวราศีมิถุนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อาผมใช้คำว่าช่วงเดือนหน้าแล้วก็หลังปีใหม่เนี่ยดวงคุณเนี่ยมันจะค่อยๆฉายแสงขึ้น ช่วงนี้ อย่าเพิ่งท้อซะก่อนอย่าเพิ่งถอดใจอะไรที่เคยทำทำอยู่แล้วรู้สึกว่า มันกำลังจะมีแววอะแต่มันต้องอาศัยเวลาเนี่ยผมอยากให้อดทนแล้วแล้วมี passion กับมันค่อยๆทำไปเรื่อยๆสิ่งนั้นแหละเดี๋ยวมันจะนำความสำเร็จมาให้คุณเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเรื่องของรายรับนี่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมยังใช้คำว่าเป็นบวกอยู่นะใช้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นบวกอยู่ยังจะสามารถที่จะบริหารจัดการได้รู้ว่าทางไหนเนี่ยมันจะทำให้ได้เงินแล้วไปดึงมันมาได้รู้ว่าทางไหนเนี่ยที่มันจะสามารถเขาเรียกว่าทำเงินได้ได้ในอนาคตก็วางแผนเอาไว้คือเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่มันสมองของคุณในการบริหารเลยว่าจะเอาเงินให้มันเข้ามาทางไหนผมใช้คำว่าแล้วก็สามารถทำมันได้จริงๆด้วยใช้คำว่า คุณเก่งมากผมใช้คำว่าคุณมีความสามารถและคุณเก่งมากแล้วกันเรื่องของรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายเพื่อการเข้าทำบุญเนี่ยช่วงนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะไปเกี่ยวกับการทำบุญเรื่องเรื่องของการดูแลพวกคนเฒ่าคนแก่เช่นพ่อแม่เราพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายเป็นการดูแลช่วยเหลือคนเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็เรื่องของสิ่งที่จะเน้นย้ำเลยก็คือระวังเรื่องของความรักช่วงนี้คือถ้าสมมติเราแบบเขาเรียกว่ากำลังคบหาดูใจกับคนใหม่ๆหรือว่าอ่อนไหวเรื่องความรัก มากๆกับแฟนกับคนที่มีคู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยระวังหมดเงินไปกับเรื่องพวกนี้นะรู้สึกว่าบางคนจะรู้สึกว่าอยากจะเอาใจแฟนเป็นพิเศษอยากจะ คืนดีกันเอาใจแฟนจีบใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจะต้อง ทุ่มเงินและระวังการทุ่มเงินไปกับคนพวกนี้เยอะๆแล้วมันจะทำให้สภาพการเงินเนี่ยที่มันแทนที่มันจะ ไหลไปของมันเนี่ยมันจะต้องมีการแบบสะดุดหรือว่ามีการชะงักลงบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องของรายรับเนี่ยผมยังใช้คำว่าน่าเป็นห่วงอยู่คือรายรับเนี่ยโอกาสที่จะวิ่งเข้ามาเนี่ยน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยผมใช้คำว่าประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ คือมันน้อยมากบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเข้ามายากจังช้าจังไม่มาสักทีอะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นช่วงของการรอคอยรอแบบรอคอยหรือว่าอดทนแล้วไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้บางคนรอขึ้นเงินเดือนรออะไรอยู่ช่วงนี้ก็ยังจะไม่ได้อนุมัติอะมันจะเป็นช่วงของการรอไปก่อนทนไปก่อนแบบนี้เกิดขึ้นส่วนเรื่องของรายจ่ายผมยังใช้คำว่า ยังเป็นรายจ่ายเพื่ออาหารการกินซะเป็นส่วนใหญ่เหมือนเป็นเรื่องเราใช้จ่ายเพื่อซื้อความสุขให้ตัวเองอะอาหารการกินการจรรโลงใจการหาความสุนทรีในแบบตัวเองเช่นบางคนเนี่ยชอบหาช่วงนี้รู้สึกว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยให้รางวัลชีวิตหน่อยอาจจะแบบอยากจะไปกินพวกพวกบุฟเฟ่มากขึ้นกินอาหารแบบนี้มากขึ้นขนมหวานก็ได้หรือบางคนอยากจะกินแบบแบบไหนก็ได้แบบที่ชอบตัวเองชอบอะหรือว่าความสุนทรีได้อื่นๆบางคนชอบแนวดนตรีแนวนู้นแนวนี้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแบบเนี้ยจะเป็นการใช้จ่ายแบบนี้ซะมากกว่าสิ่งที่ต้องเน้นย้ำสำหรับพวกคุณเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้เงินเกินตัว บางทีเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ารายได้เนี่ยมันยังต้องทนมันยังต้องรออยู่เนี่ยแต่การใช้เงินเกินตัวหรือว่าการที่แบบใช้จนแบบไม่วางแผนว่าข้างหลังว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นตามหลังมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเป็นหนี้สินล้นพ้นได้โดยเฉพาะพวกบัตรเครดิตหรือว่าอะไรที่เป็นการเอาเงินในอนาคตมาใช้เนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้างปัญหาภายหลังนะให้ระวังไว้ด้วยสำหรับชาวราศีกันเรื่องของครึ่งเดือนหลังเนี่ยการเงินเนี่ยมีทิศทางเป็นบวกถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมใช้คำว่ามันเป็นช่วงของการแบบเปิดอนาคตใหม่เปิดวันใหม่เปิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่งานที่ทำอยู่ก็อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นว่าเห็นไปในทางที่บวกมากขึ้นหรือว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองลงทุนอะไรก็ทำมาค้าขึ้นการเดินทางการเจรจาการลงแรงทุกอย่างมันผลิดอกออกผลเห็นกำลงกำไรแบบเห็นเนื้อเน้นๆอย่างนี้แบบนี้เกิดขึ้นส่วนเรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อกิจการงานเพื่อการปรับปรุงบางคนต้องการปรับปรุงพัฒนาเขาเรียกว่าเรียนคอร์สออนไลน์หรือว่า เรียนลงคอร์สที่แบบที่ต้องไปแบบไปพัฒนาตัวเองเป็นการพัฒนาศักยภาพตัวเองดึงความสามารถตัวเองให้มันเพิ่มขึ้นเช่นบางคนมีการเรียนปริญญาโทเพิ่มขึ้นปริญญาเอกเพิ่มขึ้นมีการมีการ take course อันนั้นอันนี้หรือว่าปรับปรุงชีวิตตัวเองเกิดขึ้นแบบนี้ก็ใช่แล้วก็สิ่งที่จะบอกอยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือว่าเหมือนคุณมี plan ที่ว่าหลังปีใหม่อาจจะมีการเปลี่ยนงานการซื้อบ้านการซื้อรถหรือว่าซื้ออะไรพวกนี้ผมใช้คำว่าขอแสดงความยินดีด้วยฝันคุณกำลังจะเป็นจริงก็ขอให้ตั้งใจทำต่อขอให้ดำเนินต่อไป อย่ายอมแพ้ครับสำหรับชาวราศีตุลเรื่องของรายรับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจริงๆผมยังใช้คำว่าเหนื่อยหน่อยมันจะต้องแบบบริหารจัดการยังไงดีที่ว่าเอ๊ะจะเอารายรายได้ตรงนู้นน่ะแต่ว่าความมันจะออกวันที่สามสิบอ่ะจะเอามาตรงนี้จะทำยังไงเอ๊ะเดี๋ยวไปยืมคนนั้นมาก่อนไหมเดี๋ยววันที่สามสิบค่อยไปค่อยไปเอาเงินกันไปเขาคืนเนี่ยมันจะเป็นรายรับประเภทเนี้ยเหมือนเป็นรายรับที่เราต้องเหนื่อยปวดหัวกับการที่จะบริหารให้มันเข้ามาคือมันไม่ได้ตรงตามดีลมันไม่ได้ตรงตามกำหนดแต่ว่าเราจะต้องใช้หัวเรานิดนึงใช้ความสามารถด้วยในการที่จะทำให้มันเข้ามาเนี่ยแล้วก็หมุนต่อไปดำเนินต่อไปแล้วก็เรื่องของรายจ่ายเนี่ยผมใช้คำว่า จ่ายเยอะอยู่นะยังมีการจ่ายเยอะอยู่บางคนเขาเรียกว่ามีการค้างค่าดงค่าดอกเบี้ย ค่าดอกเบี้ยค่า เงินค่าเงินที่เคยยืมเข้ามาเหมือนบางคนเคยยืมตรงนั้นเคยยืมด้านนี้มาแล้วเราต้องแบบแบบเอาไปใช้ตรงนี้ก่อนบางคนขอจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยได้ไหมอ่ะได้เขายอมแบบนี้เกิดขึ้นเป็นการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายค่าค้างชำระหรืออะไรพวกนี้ผมใช้คำว่าเป็นแนวจ่ายซะพวกนี้ซะมากกว่าแล้วก็สิ่งที่ต้องย้ำเตือนเลยคือผมอยากจะให้ถ้ามีคนเป็นหนี้นะถ้าคุณยังเป็นหนี้อยู่นะที่ดูอยู่เนี่ย ผมอยากจะให้คำว่าไปเจรจากับเจ้าหนี้ซะสถาบันการเงินหนี้นอกระบบหรืออะไรแล้วขอเขาชำระเฉพาะดอกเบี้ยได้ไหมหรือว่ามีการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กันก่อนเนี่ยผมจะใช้คำว่าแล้วมันไปมันจะไปในทางที่ดีกว่า มันจะสามารถมีการปรับความเข้าใจกันได้แล้วมันจะสามารถที่จะไปต่อได้ไปสามารถเขาเรียกว่าไปต่อจนถึงปีหน้าได้เช่นกัน สำหรับชาวราศีพิจิกเรื่องของรายรับเนี่ยครึ่งเดือนหลังผมใช้คำว่าเป็นบวกมากคืออาจจะรอมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะว่าเดือนนี้เมื่อไหร่จะถูกหวยเมื่อไหร่จะถูกลอตเตอรี่เมื่อไหร่จะเสี่ยงโชคได้เมื่อไหร่ของตรงนี้จะขายออกที่ตรงนี้จะขายได้หรืออย่างเงี้ยหรือว่าบางคนคือเล่นหุ้นไว้อ่าหรือว่าดอยดอยอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยเออช่วงนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นสามารถที่จะทำกำไรได้เก็บได้ทั้งน้ำได้ทั้งเนื้อแบบนี้เกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินใช้คำว่าเป็นบวกมากๆแต่เป็นบวกจากสิ่งที่เราอดทนและรอคอยของเก่ามานะไม่ใช่แบบว่าจับพลัดจับผลูแล้วมือขึ้นไม่ใช่มันเป็นเรื่องของการแบบอดทนมานานรอมานานแล้วเราก็สามารถที่จะทำสำเร็จใช้คำว่าขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็เรื่องของรายจ่ายเนี่ยยังใช้คำว่าอ่าทรงๆอยู่ละกันบางคนจะต้องจ่ายค่าดำเนินการอะไรบางอย่างที่จะต้องเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายอยู่แล้วอะ ที่เป็นค่าดำที่เราจะต้องรู้เลยนะว่าต้องจ่ายที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายประจำวันหรือค่าใช้จ่ายประจำเดือน ที่เป็นค่าใช้จ่ายแบบที่จะต้องดำเนินการอยู่แล้วเช่นค่าดำเนินการต่างๆค่านั่นค่านี่ค่า อ่าเบี้ยรถประกันรถอะไรอย่างเงี้ยเออมันถึงเวลาที่จะต้องจ่ายเนี่ยมันก็จะต้องจ่ายแบบเนี้ยไปผมใช้คำว่า อ่าเหมือนเราก็รู้อยู่แล้วอะเออว่ามันจะต้องจ่ายแล้วก็บางคน อาจจะมี plan ที่จะเริ่มดำเนินกิจการใหม่หรือว่าเมื่อกี้พอเขาเรียกว่าเหมือนตอนต้นนะนะที่บอกว่า เมื่อมีเรื่องของการแบบที่ว่าลงทุนอะไรไว้ที่เคยลงทุนไว้แล้วพอมันงอกเงยมันได้กำไรใช่ไหมเหมือนอยากจะลงทุนต่ออยากจะบอกว่าให้เอ๊ะไว้ก่อนเอ๊ะแล้วถ้ามันลงไปแล้วแล้วถ้ามันไม่ดีเหมือนเดิมจะทำยังไงผมใช้คำว่าชะลอการตัดสินใจชะลอการลงทุนหรือว่าลงแบบน้อยๆไปก่อนเพราะว่าโอกาสที่มันจะกลับมาโชคดีแบบนี้มันไม่ได้มาบ่อยๆสำหรับชาวราศีธนูครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมใช้คำว่าการเงินเรื่องเรื่องของรายรับเนี่ยเป็นบวกมากผมใช้คำว่ามือขึ้นอย่างมากเลยหยิบจับอะไรช่วงนี้อยากจะเทรดอะไรแลกเปลี่ยนอะไรเป็นพ่อค้าคนกลางมือขึ้นสุดๆหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้สองต่อสามต่อสี่ต่ออย่างเงี้ยเกิดขึ้นใช้คำว่าเป็นช่วงขาขึ้นละกันบางคนจะรู้สึกว่าช่วงนี้ขายของดีเป็นพิเศษแล้วว่ายอดขายดีเป็นพิเศษก็ได้หรือว่าบางคนที่ทำพวกงานประจำงานประจำอยู่ก็สามารถมีอาชีพเสริมสอง สาม สี่แบบนี้เกิดขึ้นคือมันสามารถทำรายได้ได้หลากหลายทางมากแล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้หลายเท่าด้วยเช่นกันแต่เรื่องของรายจ่ายเนี่ยต้องระวังช่วงนี้ให้ระวังการเสียรู้บางคนอาจจะโดนมาชักชวนลงทุนบางคนโดนแบบเจ้าหนี้มาทวงแบบแรงๆอะไรเงี้ยคำว่าทวงแรงๆเนี่ยมันจะหมายถึงการแบบมายัดเยียดข้อเสนออะไรให้เราให้เราต้องควักควักจ่ายเพิ่มก็ได้นะเออยัดเยียดข้อเสนอแล้วเหมือนอารมณ์เงินอยู่ในกระเป๋าเราแต่เขาพยายามจะมาดึงออกไปจากกระเป๋าอะอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายสองอย่างนี้ละกันแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยให้อยากให้ไปทำบุญกับคนเฒ่าคนแก่คนในครอบครัว ปู่ย่าตายายที่มีโอกาสบางคนอาจจะไม่ได้ไปเจอเขามานานในช่วงนี้ก็ให้ถือโอกาสไปไหว้เขาถือของฝากของติดไม้ติดมือถือว่าไปดูแลเขาไปหาเขามีของฝากของติดไม้ติดมือไปหน่อยก็ไปดูแลใจเขาละกันขอให้โชคดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ